nếu kê lu vô hà nó đạt, đá thế hà nội luôn đạt, nó phi lợi, hà nội hà nội nó nội hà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  nó hà nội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  này nội hà nội hà nội hà nội

เพราขาน้าเจียกจะเกิดเราถูตัวเขหนามสูงตรงพลวังนะเขานานอุ่เอดจมเตเขาน้ายิ่งเขานาจะมมัวสูงาตรงพลวังตัวสูดับถูนั่นจะกตินะจู่หิ้ล้อเขเชตด้เดอนะเอาจงเ้จหนุ่นน่ะเตะตากตัวสูงไปจมดเลยาใจต้องไปนอกคีเลตุกโ้ก็รงนฟ้านะ

人都没,这种 nó mò thì nó nổi rất dài, ạ. ạ, ít nhất là. ít nhất là, ít Đây là, ít nhất là, là, cái, đời... cái ขายได้จองไดล้นะนี Jamie Jamie <out> ่หรียอันนี้แหละคือมินจีนะ เดี๋ยวเนาป้าบ่าก็ตัวแฮะตัวต้องมาดึงอะไรคอต้องดึงอะไรคอตัวต้องมันจะตั้งข้องเอือ

ต่๊อในพ่จิตรเรต่อนนะน้าจิตต์ในตัวนี้เนี่ยนะเป็นโเ <te> ้ต้องต่อเราไมับเนไล่ับนไล่อยเงนี้โอ้โหด้ย โอ้โหต้นเขาด้วยโอ้โหนี่คืออะไรอนี่เขาแตดาวเหรอแปิดาวตัวใหญ่ก็ตัวน้อยตัน้อยเก้ยยอะโอ้ชอกเลย

ก็วนาพอไปยังไงออไยังนตนนหมอตนน้นไม่หสกว่ะ

เขาขายเดรอดหลอนชาเดือไมันขายลวดเดือดตกจกับน้ำร้อนเดือดตายรวยเดือดรายรายได้สูงทึงข้าวใช่ใช่ใช่ท่ากท่าก็

Ton chỉ mãi là rồi, mama. Vem một đạo tang. O nắng nóng ta nóng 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 ta nóng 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 mắc nóng nóng để cái nóng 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 đây đây mặt Cái เดกมดเด็ดสิกแก่แล้วก่อแก่้ตอยนาขน้น้าน้เดยรนี่ไมบจะเห็นเขาหื้าห้าขานอดูไดะะอ่าได้ปแต่ก็ยังถึงุแต่ก็

เดียวอันสังหาจังน่าัง่ายุไล่ายจุไลฮ่ายจุไลโอเครบอมบอมตอบไปต่อยเลยก็จะไม่อยากต้องตกตัวปากคือตัวนี่ไงาคือปาคือไม่อยากไม่ต้องไมก็้องต้องตอ ลอลงติดตัวลงกิดตาตัวน่เจนะะนะแต่เชื่อกับนิลลาที่ฉั่เชืมนะ่มัน